นี่เขามาเบิงเลยนะคะ สำหรับรถ Isuzu เอ็น คิว อาร์ นะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแรงม้านะคะ เป็นรถปี ห้าสิบ จ้านะคะ ความยาวห้าเมตรห้าสิบนะคะ ความกว้างอยู่ที่สองเมตรยี่สิบค่ะ เป็นรถตู้แห้งนะคะ ลูกค้านะ เป็นรถอ่ารถตู้แห้งนะคะ ประตูมีสี่บานนะคะ เปิดได้สามด้านนะคะ ลูกค้านะ นี่จ้ะ รถงามๆนะคะ วันนี้จะพาเขาไปเบิ้งนะคะเนี่ยจ้ะ วันนี้วันนี้นะคะ ขออนุญาตนะคะ ไลฟ์สดให้ลูกค้าดูเด้อลูกค้าคนใดนะคะไม่ได้เข้ามาเบิ้งช่วงนี้ก็กดย้อนหลังเบิ้งได้นะคะนี่จ้ะรถงามๆนะคะ นี่จ้ะ อยากให้ลูกค้าได้ไปใส่ได้สอยนะคะ นี่จ้ารถงามจ้า วันนี้จะเพิ่งเอาเข้ามาไหมนะคะ ลูกค้าคนไหนนะคะ สนใจนะคะ ขอมาหาวันนี้ได้ที่ตำบลบ้านเต่าอำเภอบ้านแท่นจังหวัดชัยภูมิค่ะนะคะสำหรับรถ Isuzu เอ็น คิว อาร์ นะคะ ขอมาเบิ้งได้นะคะ ลูกค้านะ